สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาพบกับอาจารย์ยักษ์นะครับดรวิวัฒน์สัญญกรรมธรนะครับซึ่งเป็นประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติสวัสดีครับอาจารย์ครับที่มาของคำว่าศาสตร์พระราชาสูตรทั้งหมดนี้มันมาอย่างไร
สวัสดีครับ ก็ ก็พระราชาองค์นี้นี่แหละ
ครับ
เดินทางไปทั่วโลก
ครับ
เสร็จแล้วก็เดินทางทั่วประเทศ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปชวนชาวบ้านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อือฮะ
ท่านก็พระราชทานศาสตร์ต่างๆ
ครับ
โอ้ตั้งสี่สิบกว่าศาสตร์
อืม
จนเป็นทฤษฎีใหม่ๆใหม่ๆขึ้นเต็มไปหมดเลย ท่านเป็นนักสร้างทฤษฎีสร้างศาสตร์ขึ้นใหม่ๆใหม่ๆ
ครับ
แล้วไปทดลองกับชาวบ้าน
อืม
เราก็คือผมมีหน้าที่จดบันทึกพระราชดำริอยู่แล้ว
ครับ
ผมมีหน้าที่ประมวลแผน
ครับ
ทำแผนถวายท่าน
ครับ
แล้วก็ไปติดตามไปประเมินผลไปถวายรายงานท่านอยู่แล้วโดยหน้าที่เดิม
ครับผม
เมื่อยังรับราชการอยู่
ครับผม
แล้วเอาประสบการณ์นั้นนะมาพาชาวบ้านทำมันได้ผลทำในที่ผมเองมันได้ผล
อืม
เราก็ไปทำในที่คนอื่นมันก็ได้ผลอีก
อืม
ก็เลยอยากมีศูนย์ฝึกอย่างเงี้ยทุกหมู่บ้านเลย
ให้เขาได้รู้
คือ ตามกิเลสตัวเองเนี่ยอยากให้มีทุกหมู่บ้านเลยหมู่บ้านละแห่งแต่ว่าโอ้โหมันเจ็ดหมื่นกว่าแห่ง
ควรจะให้คน
มันคงไม่ไหวหรอกมันต้องให้คนอื่นช่วยกันทำ
ครับ ในมุมมองของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมยังเป็นผมเป็นคนในเมืองเนี่ยครับถ้าถ้าอยากจะเริ่มที่จะสร้างเริ่มที่จะเริ่มต้นเนี่ยครับอาจจะให้ดรแบบอาจารย์ยักษ์บอกว่ามีแนวทางที่จะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ที่จริงพื้นฐานมนุษย์เนี่ยมันต้องมีสี่อย่างนะ
ครับ
ที่ว่าเหมือนบ้านต้องมีสี่เสา
ครับ
หนึ่งคุณต้องมีของกินไม่มีของกินคุณตาย ต้องมีน้ำมีอาหารมีขนมมียายิ่งเด็กนี่ต้องกินขนม
ครับ
มันภาษาเด็กของกินจึงเป็นเรื่องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
สองของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์น้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างรถ
อือฮึ
ของใช้จิปาถะยังไงคุณก็ต้องมี
อือฮึ
อันที่สามคุณต้องมีบ้านที่อยู่อาศัย
ครับ
และสุดท้ายนี่สำคัญยิ่งกว่าคือต้องมีอากาศหายใจบริสุทธิ์
อืมออกซิเจน
ถ้าคุณไม่มีออกซิเจนนี่ยังไงคุณก็ตายสี่อย่างเนี้ย
ครับ
มันสร้างเองได้เราอยู่ในเมืองก็ผลิตอากาศเย็นให้ตัวเองได้สร้างออกซิเจนให้ตัวเองได้
อือฮึ
หรือจะทำของใช้ให้ตัวเองไม่ต้องถึงขั้นไปไปขายบ้านทิ้งแล้วไปซื้อนาทำนาไม่ต้องขนาดนั้นเออไม่ใช่ท่านไม่ได้รับสั่งอย่างนั้นสักหน่อย
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
อือฮึ
เช่นอ้าวเราจะเริ่มจากของใช้ก็ได้
อ่าฮะ
ทุกบ้านเนี่ยยิ่งมีครอบครัวมีลูกโอ้โหยิ่งต้องซักผ้าอ้อมทุกวัน
ครับ
น้ำยาซักผ้าเนี่ยคุณไปซื้อเขาก็ทำเองเนี่ยประโยชน์ของน้ำยาซักผ้าอ้อมที่เราทำเองเนี่ย
อือฮึ
ลูกได้ผล นุ่มแล้วไม่เป็นพิษต่อผิว
อืม ครับผม
ศาสตร์เหล่านี้ความรู้เหล่านี้มันหาได้ง่าย
ครับ
แล้วทำเอง คุณซักทุกวันโอ้โหค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ใช่ครับอืม
ถ้าเราทำได้เองไม่มีค่าใช้จ่ายนะมันจะไปหาได้หรือมันจะไปเอาวัตถุดิบคนมันไม่อยากจะทำอ่ะมันก็บอกยากที่จริงมันง่ายมากเลย
ครับผม
ถ้าสนใจจะเรียนรู้
ครับ
ฝึกฝนที่จะทำของใช้ในบ้านเนี่ยสักสิบชนิดคุณทำเองคุณก็ประหยัดเงินเดือนหนึ่งหลายพันแล้ว
น้ำยาซักผ้าล้างจานอะไรทุกอย่าง
ล้างรถน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ทำเองได้หมดเลย
จิปาถะในบ้านทำเองได้หมด
ครับผม
แม้ของกินง่ายๆคุณไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเนี่ย
ครับ
คุณกินถั่วงอกผัดเนี่ย
อ่าฮะ
คุณว่าถั่วงอกเป่งๆขาวๆอวบๆเนี่ยมีพิษไหมถามจริง
มีครับ
มีพิษชัดเจนพวกเราเนี่ยเพาะถั่วงอกสามวันได้กินแล้ว
อ่าฮะ
ไม่ต้องใช้สารพิษเลย
อืม
แล้วก็ห้องน้ำเอามีห้องน้ำไหมล่ะมีห้องน้ำอ่ะใส่ถังเสร็จปั๊บเอาน้ำรถตั้งมันข้างห้องน้ำเลยมันเย็นสบายอากาศดี
มันก็ขึ้น อ๋อ
ขึ้นงามแล้วเพาะนะเผื่อเพื่อนบ้านแจกมันสักยี่สิบบ้านคุณเอาถั่วงอกเพาะแล้วไปนี่ผมเพาะแล้วผมมาแจกให้พี่กินกินอร่อย
อ่าฮะ
คุณว่าเขาจะเอาอย่างอื่นมาคืนเราไหม
อืม มันคือเหมือนกัน
คุณแจกถั่วงอกไปยี่สิบบ้านเป็นไปได้ไหมกลับมาเป็นปลาท่องโก
ครับ <laughs>
กลับมาเป็น
อะไรอีกเยอะแยะมากมาย
ขนมอื่นอีกมากมายเลย
ครับ
นี่ไงคือการให้
ครับ
เมื่อเราผลิตของกินของใช้แล้วแต่คุณจะเริ่มจากอะไรก็ได้
อือฮึ
นี่อยู่เมืองนะที่พูด
ครับ
แล้วก็ไปทำบุญทำทาน
ครับ
ไปถวายพระพระโอ้โยมนี่ไม่ธรรมดามาปกติเด็กวัยรุ่นนี่ยิ่งวัยรุ่นอยู่คอนโดนี่ไม่มีทางหรอกจะไปผลิตอะไรมาถวายพระ
ผม ครับ ครับ
หลวงพ่อครับเนี่ยผมสร้างมากับมือนะน้ำยาซักจีวรมันจะนุ่มกว่าไปซื้อเขา
<laughs>
อาหารนี่ผมทำมากับมือนะ
ครับ
มาถวายโอ้โหหลวงพ่อไปเทศชมไปทั่วเลย
อืม ชมได้ อืม ทำให้ว่าบอกว่าเศรษฐกิจจริงๆ ความเขาเรียกว่าปรัชญาที่ท่านทิ้งไว้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วก็สามารถทำได้
ใช่
และก็อยากครับอยากให้อาจารย์ อ่า พูดถึงแรงบันดาลใจและกันให้แรงบันดาลใจกับคนทุกๆคนรวมถึงคนรุ่นใหม่ในการใช้ชีวิตแบบพอเพียง แล้วก็เอาหลักปรัชญาของในหลวงมาใช้ในการดำรงชีวิตครับ
ก็อยากจะอยากจะบอกว่าเราโชคดีเหลือเกินที่
ครับ
เกิดมาร่วมชาติร่วมภาษาร่วมวัฒนธรรม
ครับ
ทำให้เราเนี่ยเข้าใจคำสอนเข้าใจคำพูดของพระองค์ท่านได้ง่าย
ครับ
อันนั้นก็เร่งศึกษาซะก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะจางไปเพราะนั้นก็ให้เร่งใส่ใจศึกษาทำความเข้าใจซะ
ครับผม
แล้วก็ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นคือหลังจากศึกษาทำความเข้าใจแล้วเอามาลงมือปฏิบัติตาม
อือฮึ
เรานั่นแหละชีวิตเราจะดีขึ้น
ครับ
ครอบครัวเราก็จะดีขึ้น
ครับ
สังคมเราโลกก็จะได้อาศัย
ครับ
คุณความดีที่เราลงมือทำตามคำสอนพระองค์ท่านนี่แหละ
ครับ
พูดภาษาชาวบ้านก็คือ
ครับ
เมื่อพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ลูกๆก็ต้องสามัคคีกันช่วยกัน
ครับ
สืบสานเอาคำสอนพ่อนี่แหละ
ครับ
มาศึกษามาทบทวนนะก็เร่งทำเข้า
ครับ
เมื่อเราปฏิบัติตามเรานั่นแหละจะได้ประโยชน์ถ้าเราศรัทธาจริงเราปฏิบัติตามจริง
ครับ ครับ
คำสอนท่านก็จะเป็นเหมือนศาสดาให้เรากราบไหว้เคารพบูชาเหมือนเดิม
อือฮึ ครับ
และเราก็ทำแล้วก็ชีวิตเราก็จะมีความมั่นคง
ครับ
มีความมั่งคั่ง
ครับ
มีความยั่งยืนไปถึงลูกถึงหลานได้
อืม นะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับ อีกทีครับ
ดีครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับ สี่วันที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
กับการได้เดินตามศาสตร์พระราชา
ใช่แล้วครับ เราไปตามรอยพ่อกัน
ครับผมตอนนี้
ยับได้อะไรมามั่ง
วันนี้นะครับ นี่แหละครับ ดูที่เสื้อผมครับ
ไม
อย่างที่เห็นนะครับ
่
ในตลอดเนื้อหาคือบันไดเก้าขั้น แต่ตอนนี้เอามาติดตัวแล้ว จะได้มีบันไดเก้าขั้นกับเขาบ้าง
ใช่อย่างผมตอนนี้ผมก็แปลงร่างเป็น
เป็นกสิกร
อ่าเป็นกสิกรเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเป็นกสิกรที่ได้เรียนรู้ศาสตร์ของพระราชามาเต็มตัว
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็คงจะมีหน้าที่ที่จะส่งต่อบอกต่อไปเผยแพร่กัน
ไปเผยแพร่
แล้วอยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองเรียนศึกษากัน
ศึก ศึกษา
ว่าศาสตร์พระราชาเป็นยังไง
แล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงเป็นยังไง
ครับผม แล้วเหมือนกับพวกเราได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้สัมผัสมามัน ผมใช้คำว่าวิเศษมาก
ใช่แล้วครับ
ดีกว่าวิเศษจริงๆ แล้วเราก็เตรียมตัวพร้อมที่จะลงมือทำ
ใช่แล้ว
ที่สำคัญนะฮะคุณต้องมีใจแล้วก็เริ่มลงมือทำ
ใช่แล้วครับ
ความเพียรเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้
ใช่แล้วในทริปนี้นะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับสายการบินนกแอร์มากๆนะครับ
ครับผม
ที่พาพวกเราเดินทางมายังเชียงใหม่
ใช่แล้ว
รวมถึงนะฮะโครงการยักษ์จับมือโจร
ใช่แล้วครับผม
กสิกรรมธรรมชาติ
นะครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วย
นะครับทำธุรกิจนั่นเอง
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับใช่แล้วครับสำหรับทริปหน้านะครับรายการ Bike Finder จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนะครับผมก็ต้องติดตามฮะสำหรับวันนี้
ครับผม มิตรภาพนักเดินทางรอคุณอยู่คราวหน้า
ใช่แล้วสำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา ใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่น ไม่ต้องใช้สารเคมีถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย